ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเดียสทูเดย์ บาย เฮฟเล่
สนับสนุนโดย เฮเฟเล่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวีกีและรายการ Ideas Today by Hafele ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับรายการ Ideas Today by Hafele วิกกี้พาคุณผู้ชมมาที่ Hafele Design Studio เพื่อที่จะมาพบกับงาน Barbecue Happiness Party ค่ะสำหรับรายการ Ideas Today by Hafele วิกกี้มีไอเดียมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบจัดงานเป็น outdoor หรือว่าเป็นงานปาร์ตี้สังสรรค์สำหรับ Family เป็นครอบครัวนะคะ ไอเดียที่ว่าคือการเลือกเตาบาร์บีคิวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ตามวิกกี้มาเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้การจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวนอกบ้านก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะครับ เตาบาร์บีคิวนั้นก็มีให้เลือกทั้งเตาถ่าน เตาแก๊ส เตาสำเร็จรูปหรือเตา built-in ก่ออิฐถือปูน ซึ่งแต่ละชนิดนั้นก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนะครับ คือเตาแก๊สจะง่ายต่อการควบคุมเปลวไฟและความร้อน ขณะที่เตาถ่านจะให้กลิ่นอาหารที่หอมกว่า ในปัจจุบันนั้นเตาบาร์บีคิวชนิดแก๊สก็ได้รับความนิยมกันมากขึ้น และถูกออกแบบแผ่นกระจายความร้อนให้สามารถกระจายความร้อนได้ดี ทำให้อาหารสุกเร็วทั่วถึงและรักษาคุณภาพอาหารให้คงความชุ่มชื่น และยังช่วยให้ไขมันไหลลงตามทางและช่วยป้องกันไม่ให้เกิดประกายไฟลุกขึ้นมาแรงเกินไป และเทคนิคในการเลือกแผ่นเหล็กกระจายความร้อนก็คือ ควรจะเป็นโลหะแข็งหรือแก้ว ไม่มีรูหรือรอยตัด มิฉะนั้นคราบไขมันอาจจะหยดไหลลงไปที่หัวแก๊สนะครับ และในวันนี้รายการ ไอเดีย Today by Hafele ก็ได้พาคุณผู้ชมมากันที่ Hafele Design Studio Hua Hin เพื่อมาพบกับบรรยากาศของงาน BBQ Happiness Party พร้อมด้วยไอเดียการเลือกเตาบาร์บีคิวสำหรับปาร์ตี้ของคุณอีกด้วยครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เป็นเตาบาร์บีคิวที่ใช้เทคโนโลยี อาร์ คิว ที หนูเขาเรียกว่า Radiant Quartz Technology ค่ะ เป็นไงคุณผู้ชม น่าสนใจใช่ไหมคะ
สำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้ outdoor นะครับเตาบาร์บีคิวตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่มีที่สำคัญก็คือเออมีระบบกระจายความร้อนที่เรียกว่า อาร์ คิว ที สามารถกระจายความร้อนทำให้อาหารสุกเร็ว แล้วก็ทำโดยที่เนื้อของ บาร์บีคิวเนี่ยยังคงความชุ่มชื้นอยู่ ทำให้เป็นการประหยัดพลังงานด้วยครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเจ๋งๆสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเตาบาร์บีคิวสำหรับปาร์ตี้กับคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงนะครับ เตาบาร์บีคิวที่ดีนอกจากจะต้องแข็งแรงทนทานแล้ว ที่สำคัญจะต้องประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับ และที่มองข้ามไม่ได้ก็คือความปลอดภัย ควรหมั่นตรวจเช็คสภาพและทำความสะอาดเตาทั้งก่อนและหลังใช้งานเพื่อป้องกันอัคคีภัย ปาร์ตี้ครั้งหน้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียทรัพย์สิน ด้วยความปรารถนาดีจาก ไอเดีย ทูเดย์ by Hafele ครับ
เป็นยังไงคุณผู้ชม บรรยากาศในงาน BBQ Happiness Party และไอเดียที่วิกกี้นำเสนอวันนี้ชอบไหมคะอือหืออย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมมีงานปาร์ตี้เป็น outdoor อย่าลืมไอเดียของวิกกี้นำมา apply นะคะสำหรับวันนี้รายการของ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะ เอาเป็นว่าพบกันอาทิตย์หน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บาย สวัสดีค่ะ